ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และท่านผู้รับฟังทั้งหมด วันนี้ก็เป็นรายการของที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหมือนกัน แต่รายการนี้ขอให้ชื่อเรื่องว่า นางเทพธิดาปูทะเล สำหรับเรื่องเทวดาก็ดีสวรรค์ก็ดีมนุษย์โลกพรหมโลกก็ตามนรกก็ตาม พระพุทธเจ้ายอมรับรอง อาตมาก็บวชเข้ามาจากพระไตรปิฎก ก็ยอมรับนับถือว่าพระไตรปิฎกพูดถึงภพต่างๆไว้ถูกต้อง จึงบวชเข้ามา ฉะนั้นวันนี้และต่อไปนี้ขอพูดตามความจริงในวิชาความรู้ของพระพุทธศาสนา ถ้าใครจะกล่าวโจทย์โทษโทษความผิดก็ตามใจ ในเมื่อไม่ผิดจะหาว่าผิดก็ต้องแยกพรรคแยกพวกกันอยู่เป็นเป็นอิสระ อาการนี้ตั้งใจมานานแล้ว ว่าถูกรบกวนหนักเมื่อไรจะแยกพรรคทันที เพราะว่าเวลานี้หรือเวลาไหนก็ตามไม่ค่อยจะยอมรับความจริงกัน ความจริงมีอยู่ในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครู แต่ว่าถ้าใครพูดความจริงหาว่ามีความผิด แล้วก็คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิล่ะถูกอยู่เสมอหรือ สวรรค์มีจริงบอกว่าสวรรค์ไม่มี นรกมีจริงบอกว่านรกไม่มีตายแล้วมีสภาพสูญอันนี้มันเป็นศาสนาของเดรัจฉี แต่พราหมณ์บางพวกก็ยอมรับ ว่าสวรรค์นรกมีจริง เรื่องนี้ปรารภให้ทราบไม่ได้ว่าใครพูดไว้ก่อน พูดแล้วถ้าเรื่องเกิดจริงก็ทำจริงตามนั้น เพราะว่าเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านมีมากด้วยกัน สามารถเจริญกรรมฐานในส่วนของวิชาสามบวกกับปัญญาหก อันนี้เป็นความรู้ในพุทธศาสนาพระเนี่ยควรจะรู้ทุกองค์ ไม่ใช่ว่าพระจะมานั่งคัดค้านวิชานี้วิชาของพุทธศาสนาสุขวิปัสสโกติวิโชชลปิญโยปฏิสัมพิทัปโต พระมีความจำเป็นต้องรู้ ในเมื่อพระมีความจำเป็นต้องรู้ก็ไม่น่าจะสงสัย ถ้าไม่รู้ก็แสดงว่าท่านไม่ได้สนใจในพุทธศาสนาจริง มันเป็นวิชาความรู้ที่ไม่หนักนัก แม้แต่เด็กนักเรียนก็ทำได้ เป็นนะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเทวดาและนางฟ้าปัจจุบัน ว่าเดี๋ยวจะหาโออุตริมนุสธรรมกันอีก อันนี้ไม่เป็นไร อย่าลืมนะ โจทย์กันเมื่อไรแยกพวกกันเมื่อนั้น หมดเรื่องหมดราวกันไป <coughs> บอกกันไว้ก่อน ถ้าสงสัยคนจะไปฝึกฝนให้ดีทำให้มันได้เขาทำกันได้เยอะแยะไป อย่ามัวติดกระดาษกันจนเพลินไปสิ ติดอารมณ์ของใจไว้บ้างจะมีประโยชน์ ขอกล่าวถึงเรื่องนางเทพธิดาปูทะเล ขณะที่นั่งอยู่กับท่านปัญญสิกขาเทพบุตร <coughs> ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงประมาณแปดคน นับจริงๆแล้วได้แปดคนจริงๆรูปร่างหน้าตาสะสวยงดงามมาก ผิวพรรณผ่องใสเครื่องประดับก็สวย เธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้ม แต่มีคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้อาตมาที่สุด เธอมองหน้าไม่ละก็สงสัย ว่าเราจะเกิดมีแฟนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกหรือยังไง <coughs> คำว่าแฟนนี่เขาแปลว่าคลั่ง เราจะเกิดไปคลั่งกับนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะสภาพของคนพูด อยู่ในสภาพเหลาเย แต่เวลาที่ออกจากปัจจกายมันก็ไม่เหลานะ ตอนนี้บรรดานางฟ้ากับคนมันรักกันไม่ได้มันแต่งงานกันไม่ได้ เวลาไปนั้นก็ไปโดยธรรม ถ้ามีนิวรณ์นิดหนึ่งก็ไปไม่ได้ ต้องละนิวรณ์ให้ได้แน่นอนเฉพาะเวลานั้น ทำจิตให้สะอาดไม่เกาะในอารมณ์ต่างๆในเมื่อมีอารมณ์ผ่องใสดีแล้วมันก็หลุดไปเอง ไม่ต้องบังคับให้ไปมันไปของมันเอง ในเมื่อไปด้วยสภาพจิตผ่องใสอารมณ์กามารมณ์มันก็ไม่มี แต่ว่าเบื้องหลังของหญิงแปดคนมีภาพแปลก ความจริงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ก็มามากมาบ่อย แต่ไม่เคยภาพเห็นภาพอัศจรรย์แบบนี้ มันเป็นภาพหญิงคนหนึ่ง อยู่ไกลออกไปประมาณสักสองเส้น เป็นภาพใหญ่มากสีเนื้อดำแดงค่อนข้างดำ อ้วนใหญ่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ในความรู้สึกว่าภาพนั้นเป็นภาพของนางยักษินี จึงหันมาถามท่านปัญจสิกขาเทพบุตร ถามว่าบนเมืองสวรรค์เนี่ย มีภาพประเภทไม่สวยอย่างนี้เหมือนกันหรือ ท่านปัญจสิกขาท่านบอกว่าไม่มีปกติไม่มี ก็ถามว่าฉันขึ้นมาทุกครั้งก็ปรากฏว่าไม่มี แต่วันนี้มันมีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ท่านปัญจสิกขาก็บอกว่าหญิงแปดคนนี่ ที่เป็นนางฟ้าอยู่เวลานี้ที่ท่านเห็น เป็นคนที่มีบาปอยู่เบื้องหลัง นั่นก็หมายความว่าในระยะต้นสร้างบาปไว้มาก แต่ว่าไม่ถึงอนันตริยกรรม คือกรรมไม่หนักเกินไป มาตอนใกล้จะตายในช่วงหลังของชีวิต ทำกำลังใจเป็นสัมมาทิฏฐิ รู้จักการให้ทาน รู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนา เรียกว่าเอากำลังความดีลบความชั่วไว้ชั่วขณะหนึ่ง เวลาที่จะตายจิตใจก็เกาะความดี ในที่สุดก็มาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกก่อน แต่ได้ว่าบาปยังติดตามอยู่ ถ้าเธอต้องจุติไปจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อไร แล้วก็ไม่สร้างความดีไว้เพื่อการป้องกันนั่นถึงหมายความว่าบาปต้องดึงเธอทั้งหมดลงอบายภูมิทันที นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท คือท่านผู้อ่าน ฟังแล้วอ่านแล้วก็จงคิดตาม ว่าตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเตสังริเถทุกติปาติกังขา ถ้าเวลาจะตายจิตใจเป็นอกุศลแล้วเศร้าหมองนิดหน่อยไปอบายภูมิทันที จิตเตปริสุทเธสุคติปาติกังขา ก่อนจะตายแม้แต่จิตใจผ่องใสในด้านของบุญกุศลนิดหน่อย ก็ไปสวรรค์ทันที รวมความว่าหญิงทั้งแปดคนนี้มีบาปหนัก แต่ว่าไม่หนักถึงอนันตริยกรรม แต่ว่าเธอเอาจับกำลังบุญไว้ที่หลังภายหลังก่อนจะตาย ต่อจากนั้นไปก็หันไปถามนางเทพธิดาปูทะเล ถามว่าน้องหญิง อยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เธออยู่ที่ไหน เธอก็ตอบทันทีว่าจำฉันไม่ได้หรือ ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นขอดูภาพเดิม ภาพเดิมของของเธอบรรดาท่านผู้ฟัง เป็นคนรูปหล่อจริงๆแต่หล่อประเภทที่ยังไม่ได้ขัด นั่นก็หมายความให้ดูของที่ก็หล่อใหม่ๆยังไม่ตบไม่แต่งไม่ขัดมันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นคนแก่ อายุจริงๆก็ประมาณจะห้าสิบปีเศษใกล้หกสิบปี ผิวเนื้อดำแดงค่อนข้างดำร่างใหญ่ เถอะทะ แต่ถามเธอว่ารูปหุ่นของเธอเป็นอย่างนี้หรือ เธอมีสามีหรือเปล่าเธอก็ตอบว่ามี ก็เป็นนั้นว่าคนที่มีสามีแสดงว่าเคยเป็นคนสวย เพราะถ้าไม่มีชายใดเห็นว่าสวยเขาก็ไม่ดึงเธอไม่รับเธอมาเป็นภรรยา ขอดูภาพต้น เธอก็เห็นตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็ก แล้วก็เป็นสาววัยรุ่น เป็นสาวโตสาวใหญ่แต่งงาน รวมความร่างกายของเธอมาเปลี่ยนแปลงตอนอายุใกล้สี่สิบ ตอนเป็นเด็กก็เป็นสาวรุ่นเป็นสาวโตก็ตามรูปร่างหน้าตาดี สดทรงดีผิวพรรณก็รู้สึกว่าจะไม่ดำ ที่เนื้อดำแดงเกลี้ยง แต่ว่าอาชีพของเธอเธอเป็นคนจน เวลานั้นอาชีพจริงๆก็คือหาปูทะเล จับปูทะเลมาขาย ปูทะเลจับมันได้ก็ต้องมัด แล้วก็ทำอะไรบ้างก็ไม่ทราบมัดมัดน่เก่งซะด้วยจับปั๊บมาเดี๋ยวมัดปุ๊บ จับปั๊บมัดปุ๊บ แม้แต่เป็นเด็กก็คล่อง ถ้าอย่างคนพูดจะไปจับบ้างก็ดินมีความหวังว่าปูทะเลงับเอาเอาก้ามหนีบตายแน่ เธอคล่องแคล่วได้แล้วก็มาขาย เป็นสาวก็ทำอย่างนั้น แต่งงานแล้วก็ทำอย่างนั้น มาเปลี่ยนแปลงเอาจริงๆเมื่ออายุสามสิบปีเศษ ตอนอายุสามสิบปีเศษนี่มีทุนอยู่บ้างไม่จับปูแล้ว ขายปูได้กำไรพอสมควร เป็นคนซื้อปูมาขาย เป็นว่าการซื้อปูมาขายก็ปูที่เขาจับมาถ้าถูกมัดแต่ เธอก็คุมเพื่อการขาย บรรดาท่านทั้งหลายก็ลองนึกดูว่าสภาพถูกมัดกระดิกกระเดี้ยไม่ได้แบบนั้น มันจะมีการทรมานมีการเจ็บการปวดการเมื่อยขนาดไหนทรมานขนาดไหน สภาพของปูทะเลก็มีสภาพแบบนั้นเหมือนกัน ก็สรุปแล้วว่าเธอทำบาปมาอย่างหนัก นี่บาปที่ติดตามมาที่เห็นภาพเป็นภาพภาพนางยักษินีโผล่ขึ้นมา เป็นแบบนั้น แต่นี้ก็มาตอนหลัง อายุเข้าสี่สิบปี แต่ความจริงในตอนระยะต้นๆตั้งแต่เด็กมาเป็นสาวมาสาวเล็กสาวใหญ่ไปมีแต่งงานแล้วก็ตาม บุญเธอก็ทำบ้าง แต่คุณบุญทำแบบผิวเผินจริงๆนั่นก็หมายความว่าใส่บาตรบ้างนานๆก็ใส่ครั้ง นานๆเขามีเทศก็ไปฟังบ้างแต่ไม่ตั้งใจนัก เขาทำบุญเรี่ยไรก็ทำบ้างแต่ไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจมาก ทำประเภทปัสสาวะให้ผ่านพ้นไป ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่แจกฎีกาพึงทราบ ว่าคนที่เขาทำบุญตามฎีกามามันจำใจทำกันมากแต่ก็ได้บุญ ถึงแม้จะได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างชาวบ้านเขามีข้าวหนึ่งกระมังได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย เราได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้คัดได้มีข้าวหนึ่งจานก็ยังดีกว่าไม่มีเลย รวมความว่าเธอทำมาต่อเมื่อมาอายุสี่สิบปีเศษๆก็มีความรู้สึกว่าอาชีพเดิมทั้งหมดมันบาปทั้งหมด บังเอิญมีพระ ที่น่าเคารพท่านหนึ่งท่านไปอธิบายให้ฟังพระใกล้บ้าน เป็นพระหลวงตาท่านอธิบายฟังว่าไอ้การทำแบบนี้มันบาป แต่พระหลวงตานั้นก็เป็นพระที่ไปรับบาตรประจำ ผ่านอยู่เสมอ ในที่สุดก็ละจากอาชีพนั้น มาเป็นอาชีพรับจ้างอย่างอื่นที่ไม่เป็นบาป ตอนหลังนี่ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญแต่ความจริงหน้าขอบคุณหลวงตาองค์นั้นท่าน และมาระยะใกล้จะตาย สี่เดือน เธอก็มีโอกาสมาที่วัดท่าซุงเธอเล่าให้ฟังนะ บุญใหญ่เธอทำมาเป็นปกติใส่บาตรก็ทำมาฟังเทศก็ทำมาใครก็ไปเรียอะไรก็ให้ ทำมาเรื่อยๆจิตใจเป็นบุญกุศล ที่มาวัดท่าซุงนี่ก็มาเป่ายันกรอบเพชร เห็นวัดเขาก็ชอบใจ ก็คิดในใจว่าวัดสวยๆแบบนี้หายาก เธอก็ไปสนใจมณฑปแก้ว ที่ปิดกระจกทั้งข้างนอกข้างในสนใจมาก เข้าไปนั่งไหว้พระดูภาพพระก็ชอบใจ เห็นมณฑปก็ชอบใจมีจิตใจสดชื่นไปนั่งนานจนกว่าจะได้ถึงเวลาเป่ายันกรอบเพชร ก็ไปรับยัน เมื่อไปรับยันตอนเช้าสี่โมงเช้าแล้ว ปรากฏรถเขาประกาศว่าเขาจะออกสี่โมงเย็น ก็มานั่งปออยู่ที่ มณฑปแก้วตามปกติสดชื่นมากจิตใจจับที่นั่น ต่อมาได้ทราบข่าวว่าที่ซอยสายลม มีพระวัดท่าซุงไปสอนกรรมฐานที่นั่น เธอก็ไปไปกับเขาด้วย ไปเจริญกรรมฐานวันแรก เธอบอกว่าภาพพระที่มองเห็น เวลาลืมตา เวลาหลับตาแล้วเปลี่ยนพระใหม่ พระองค์นั้นไม่เห็นเป็นพระปูไป บรรดาปูที่คลานโยเยที่เธอจับมาก็ดีกำลังภาพมัดปูก็ตามขายปูก็ตามนั่งขายปูก็ตาม ก็รวมความว่าภาพนั้นปรากฏเต็มไปหมด จะมองเท่าไรก็ไม่เห็นพระ เห็นแต่ปูแทน ในที่สุดลืมตา ทิ้งผ้าปูลืมตาดูพระใหม่ เห็นพระภาพพระแจ่มใสดีสดชื่นก็ลืมตาแบบนั้น นานๆหน่อยก็หลับตาปุ๊บ เมื่อหลับตาไปทีแรกก็ปรากฏเห็นปูอีก เป็นอันว่าวันแรกของการเจริญกรรมฐานคือเป็นวันเสาร์ ไม่มีผลเป็นพระมีผลเป็นปูทะเล เธอก็เศร้าสลดใจ ต่อมาถึงการอุทิศส่วนกุศล พระท่านแนะนำบอกว่าให้พญายมและเทพเจ้าเป็นพยานในการบำเพ็ญกุศล ถ้าท่านอธิบายว่าบังเอิญพญายมท่านบอกว่าถ้าใครทำบุญไว้ เวลาอุทิศส่วนกุศลให้ฉันเป็นพยาน ถ้าบังเอิญที่จะต้องผ่านสำนักฉัน การสอบสวนเรื่องบาปก็ไม่มี ฉันจะเป็นพยานให้เพราะบุญมีอยู่จะส่งไปสวรรค์ก่อน เธอก็บอกดีใจถ้อยคำนี้ เวลาท่านนำอุทิศส่วนกุศลก็สดชื่นมากตั้งใจจริงๆเพราะว่าเจ้าปูเป็นเหตุยังไงยังไงไม่ขอลงนรกแน่ เธอคิดในใจว่าแต่ขืนลงนรกเสียท่าปูปูมันตามหนีบกันแน่มันปูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เจ็บตายเธอไม่ได้คิดถึงไฟคิดถึงปูอย่างเดียว แล้วก็กลับบ้าน คืนนี้ก่อนที่จะกลับบ้านตอนนั้นก็ถวายสังฆทานก่อน พอเสร็จจากการอุทิศส่วนกุศลแล้วก็วิ่งแรกก็ไปหาจุดสังฆทาน จะชุดใหญ่ห้าร้อยแปดร้อยพันสองพันก็สตังค์ไม่มี มีสตังค์ผสมเศษได้ร้อยบาทเอาชุดหนึ่งร้อยเถอะ ก็ชุดหนึ่งร้อยมาวันรุ่งขึ้นไปใหม่ตั้งใจว่าไปที่แรกจะถวายสังฆทานทันทีชุดหนึ่งร้อยบาท ก็ทำสังฆทานชุดหนึ่งร้อยบาทชุดเล็ก แล้วก็ฟังการคุยไปนั่งดูพระพุทธรูปไป ตัดสินใจวันนี้จะไม่ยอมให้ปูเข้ามากวนใจ จะขออยู่กับพุทธรูปหลับตาบ้างลืมตาบ้างใครจะคุยยังไงก็ช่างสนใจพุทธรูปอย่างเดียว ว่าตอนกลางคืนเจริญกรรมฐานเสร็จ ก็ถวายสังฆทานอีกครั้ง แต่ว่าตอนคืนที่สองปรากฏเวลาหลับตาปูกับพระแย่งกัน ประเดี๋ยวภาพภาพพระเกิดขึ้นบ้างเห็นภาพปูบ้างภาพพระบ้างภาพปูบ้างสลับกัน เธอก็ดีใจว่าวันนี้พระสู้กับปูแล้ว ปูกับพระสู้กันปูแพ้ปูเกิดขึ้นมาน้อยภาพเห็นภาพพระมากเห็นภาพปูน้อย ต่อมาวันที่สามทำอย่างนั้นอีกวันนี้ชนะเด็ดขาด ปูไม่ปรากฏเห็นพระอย่างเดียวไปถึงแล้วปั๊บไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ตั้งหน้าตั้งตาใจตาตาจ้องภาพพระพุทธรูปกับพระสงฆ์ที่พูด เอาสองพระพระนี่ขับปู รวมความว่าได้ผลวันนี้ปูไม่ปรากฏใช้พระเอาพระพุทธรูปด้วยเอาพระสงฆ์ด้วยช่วยกันขับปู มองลีลาของพระสงฆ์ที่นั่งมองลีลาของพระสงฆ์ที่พูดบ้างจำลีลา และจำภาพพุทธรูปบ้างดูสองอย่าง อย่างไหนเลือนจับอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแทน วันนี้ชัดเห็นภาพภาพพระพุทธรูปเห็นภาพพระสงฆ์ ปูไม่เกิดเธอดีจะดีใจมาก ก็รวมความว่าทำอย่างนี้มาได้สามครั้ง วาระที่สุดของชีวิตของเธอก็มาถึง เวลาที่มันจะตายจริงๆอาการป่วยปวดก็เสาะกระแสะมาหลายวันมันปวดศีรษะบ้าง แน่นหน้าอกบ้างเสียดท้องบ้างเป็นปกติ แต่ในเวลานั้นก็ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธนึกถึงภาพพระกับภาพพระสงฆ์ที่เคยเห็น ภาพก็ชัดเจนแจ่มใสเป็นบางกำลังบางทีมันปวดมากภาพก็หายไป เมื่อคลายหน่อยก็ปรากฏว่าจิตเห็นภาพแต่ใจไม่ยอมปลด มันจะปวดยังไงก็ตามตั้งใจนะมะพะทะบ้างพุทโธบ้างสังขาร เห็นภาพจับภาพพระสงฆ์บ้างจับภาพพระพุทธบ้างสลับกัน ในที่สุดเธอก็ตาย เวลาจะตายเธอบอกไม่มีความรู้สึกว่ามันจะตาย มันเป็นในความมีความรู้สึกวูบหนึ่ง อาการปรากฏที่แรกมันอืดเสียดมากอาการอืดเสียดหายไป มึนงงให้ไปจิตเป็นสุขอารมณ์เป็นสุขมากมีความเยือกเย็นมีความสบายใจจับภาพพระพุทธรูปภาวนาว่าพุทโธ เดี๋ยวก็พุทโธบ้างเดี๋ยวก็นะมะปะทะบ้างก็ตีกันสองอย่างแต่ไม่เป็นไรก็เป็นคุณทั้งหมด ภาพพระก็เกิดมีสภาพแจ่มใสสดใสขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับ เป็นทองอร่ามขึ้นในที่สุดพระยิ้ม พอเห็นภาพพระพุทธรูปยิ้มเธอก็มีการสดชื่นตอนนั้นเองบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน มาตอนนี้เธอบอกก็มีความรู้สึกวูบเหมือนก็ตกจากที่สูง ได้มีความรู้สึกอีกทีหนึ่ง มาอยู่บนวิมานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก วิมานของเธอแจ่มใสมากสดสวยมาก แพรวพรายเป็นยับเป็นสีน้ำมันก๊าซเป็นเพชรสีน้ำมันก๊าซไม่รู้จะบายยังไงจะว่าขาวก็ไม่ใช่มันใสนะ ถามเธอว่าที่ได้วิมานอย่างนี้เพราะอะไร เธอตอบทันทีว่าเพราะสนใจในมณฑปแก้ว และพระพุทธรูปในมณฑปแก้ว ถามว่าไปในมณฑปตั้งกี่ครั้งเธอบอกไปสามครั้งติดใจ เวลามีงานก็ไปยามปกติก็ไปเวลาไปต้องขึ้นมณฑปก่อน ไปนั่งหน้าพระภาวนาให้สบาย ตัดภาพปูทิ้งไปเห็นพระแทนดูภาพมณฑปก็ชอบใจ อันนี้เป็นปัจจัยให้ได้วิมานแก้วใสมากสว่างมาก ถามว่าเธอมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่ เธอมีนางฟ้าเป็นบริวารและมีเทพบุตรบริวารเธอก็ยิ้ม เธอบอกว่าไม่มีเทวดาเป็นบริวารเจ้าค่ะ มีแต่นางฟ้าเป็นบริวารนางฟ้าที่เป็นบริวารนั้นมีสี่พันคน เครื่องประดับประดาก็มากก็ถามดูว่าเขาบอกเธอว่าอยากจะเห็นวิมาน ก็ปรากฏว่าเวลานั้นวิมานลอยมา ในเมืองสวรรค์นี่แปลกบรรดาท่านผู้ฟัง บ้านเรามีบ้านยกบ้านไปไหนไม่ได้แต่ประเทศอเมริกาเขามีบ้านใส่รถยนต์ไปได้เขาลากไปได้ ตั้งตอนใช้รถลากแต่ว่าวิมานบนสวรรค์บ้านบนสวรรค์ไม่ต้องลาก เพราะต้องการอยากจะเห็นวิมานวิมานก็ลอยมาทันที นางฟ้าทั้งหมดหน้าตาแจ่มใสมากวิมานของเธอโตมากโตมาก และมีความสว่างสว่างสว่างสวัยมาก ก็ถามเธอว่าเธอมีความรู้สึกยังไงเรื่องบาปเก่า เวลานี้ภาพนางยักษินียังปรากฏอยู่ เธอก็บอกว่าทราบ ภาพนางยักษินีในความจริงไม่ใช่นางยักษินีจริง เป็นภาพที่แสดงออกเมื่อท่านปรากฏนี่เอง เดิมปกติฉันไม่เห็นแต่ก็ว่าภาพนั้นควรจะเป็นพยานให้ท่านทราบ ว่าฉันยังเป็นคนมีบาป ถามเธอว่าเธอทราบไหม ถ้าหมดบุญจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าทราบ เขาจะเอาฉันไปไว้นรกชั้นที่ห้า และถามเธอว่าจะไปไหม เธอก็ตอบว่าที่ไปซอยสายลม พระสอนบอกว่าให้หนีไปนิพพาน เวลานี้ท่านก็ตั้งใจไปนิพพานจะไปฟังเทศน์ที่พระจุลามุนีเจดีย์สถานเสมอ แล้วก็ที่บรรดุกัมพูศิลาอาสน์และว่าที่ประชุมเทวสภา ก็มีหลายวาระที่เทพที่บรรดาพระโพธิสัตว์ท่านมาเทศน์ วันไหนพระโพธิสัตว์ไม่มาไม่ว่างก็พระอินทร์ท่านก็เทศแทน ท่านเทศสงเคราะห์ ให้เทวดาทุกคนบำเพ็ญกุศลต่อ ให้ทุกคนมองดูกรรมของตัวเอง ว่ากรรมที่เป็นอกุศลที่ดั้งเดิมที่ก่อนที่จะตายนี่กรรมที่เป็นอกุศลมีไหม และกรรมที่เป็นอกุศลนั้นทิ้งเราหรือยัง เทวดาและนางฟ้าทุกคนก็ปฏิบัติตามท่าน รวมความว่าไม่มีเทวดาไม่มีนางฟ้าองค์ไหน ที่ไม่มีบาปกรรมต่อท้ายอยู่เบื้องหลังควบคุมอยู่เบื้องหลัง นั้นเทวดาและนางฟ้าทุกองค์ก็ตั้งใจบำเพ็ญกุศลหวังปณิพพาน เมื่อคุยกับเธอจบก็ถามเธอว่าเธอมีอะไรจะสั่งไปถึงพวกบ้านไหม เธอก็ตอบว่าฉันก็ขอสั่งสั่งตามท่าน ท่านเขียนหนังสือแล้วก็บอกเขาด้วยนะ ว่าฉันคนชื่อปออยู่หน้า ตายเมื่ออายุห้าสิบเจ็ดปี อาชีพเดิมจับปูแล้วก็ขายปู ต่อมาเมื่อสี่สิบปีเสร็จก็ปรากฏว่าเป็นนักบุญ เวลานี้มีความสุขมาก แต่ว่าไอ้กรรมเก่าของบรรดาลูกหลานทุกคน ที่อยู่ในเมืองมนุษย์คิดว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นปัจจัยเกิดความสุขกับตัวเองนั้นความจริงไม่จริง มันจะลากไปอบายภูมิจะมีความทุกข์หนัก ความสุขนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายอิ่มไม่มีความสำคัญไม่คุ้มครองไม่คุ้มกัน ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานและพี่น้องทุกคนจงละบาปอกุศล ทำงานรับจ้างเขาที่ไม่เป็นบาปดีกว่า ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า มองดูเวลาแล้วก็เหลือนาทีเศษๆจะหมดเทปที่ตั้งไว้ ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี